ทุกคนอันนี้ อี พี สองคลิปด้วยความที่คลิปมันยาวเกินไปนะคะ เลยเอา อี พี สอง อ้าวยับ ให้มันมนมนเข้ากันเข้ากันนะ ชิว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  I want you call for me, I want you. I want you call for me, I want you. I want you, I want you cry for me, I want you. Oh, I want you. ใช่ใช่ใช่อีกแล้วนะ เฮ้ยเน่เบ้ มีหลายสดอยู่นะ เว้เด ใช่ใช่ใช่ ไหนบอกไม่เล่นแล้วไงฮะในไอมาไรเดอร์เนี่ย ฮะนะ อยู่ในกัน ห้อง แซ่แซ่แซ่ ทั้งวันไอ้แซ่แซ่แซ่เนี่ย
Seven.
Code number seven
Seven.
มันชื่อเซเว่นแต่มันคือ code number seven
Seven.
โล
Seven.
คอเนี่ย
Seven.
เปลือก ตุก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 
โอ้ ได้ด้วย นุ่ม
อ่า ตึงตะรักตะตึงตะรักตึกตึกตะรักตะตึง ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง ตึงตะรักตะตึงตะตึงตะตึงตะรักตะตึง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  ตึงตึงตึง ดอกจำปา
มันง่าย
มันงอกคืออะไรมันงอกเหรอ
ไม่ต้องมัน มันง่าย นี่
คือลวดลายนะคะคือลวดลาย
เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
เสียงคน
ใต้ตุ๊กตา
เสียงคนไง
ไม่ใช่เสียงคนนะเสียงผี
มั่ว
คน
ว่าแต่โค้ด number seven อยู่นั่นเอง
คน
ผลไม้ชนิดนี้คืออาบัสกบราบราบรา อิติปิโสภะคะวะอะระหะสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวะเอชะจริยสัมปันโนตุกโตโลอวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหะสัมมาสัมพุทโธภะคะวะเอชะจริยสัมปันโนสุคโตโต
แล้วตัดตุ่มเลย
อวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถ
เอ อ เล่นอยู่ได้
ิ ในนะสิเล่นอยู่ได้ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจริยสัมปันโนสุคโตโรอวิชุน อนุตตโรอ่ะ พอเราระบายสีเสร็จก็ เคลือบเทป เออ มีหลายคนถามบอกว่าเฮ้ยพี่เราพี่ไม่ระบาย ไม่ระบายแขนน้องหรอนี่ไงเดี๋ยวระบายก่อนแป๊บ ลืม ว้าย เออวัดวัดสตาร์ ปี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 เอาแต่ที่ปีเรื่องแสงปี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  เอาแต่ที่ปีเรื่องแสงหอมรูเบอรี่
ที
ฮีบรูเบอ่รี่
อันนี้มันอ้วนขี้หมา
หอมรูเบอรี่ ฮีบรูเบอรี่ ราสเบอรี่
รู้จักขี้หมา
ปีปาระ ปีปาระปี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 ปาระฉันไม่พี่เล็กหรอกเพราะฉันนั่นคือ ความหญิงปีใหญ่ปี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  โอ้ยไอ้นี่นี่ เดี๋ยวเตะเลย เออแกจะเอาไปไหนก็เอาไป คือชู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  โอเค
เขียน อากูซี่ ฮะ พี่
อะไรเรา
ฮะอีกแล้วเหรอ
ก็แล้วแต่พี่ไปสิ
แล้ว ไก่
เอาไก่มาให้พี่หน่อย
ไก่
ถ้าเนพูดว่าเดี๋ยวโดน เดี๋ยวพี่ฟ้องแม่ คุโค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 คุ อุ้ยโอ้ยโอ้ย ก็ระบายเลยเด็บไปเลยเพราะเราต้องตัดอยู่แล้ว แล้วทุกคนเนาะ เอ้ยโทรมา แค่นี้แหละ ติดเทปต่อ นะคะ แจ็คหล่อเฟี้ยว เฮ้ยชิบ ติด ตอนติดเทปไม่ต้องติดยาวมากนะ ก็จ้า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  โอ้โห สาว แม่เสือสาว แม่สาวๆแม่สาวๆยังไม่ลงมานะคะ ก็จะรอสิไปค่ะ เราอยู่เราอยู่กับเทปจิ๋วอันนี้มาหลายปีแล้ว น้องยังไม่หนีไปไหน คนจนเราประสิทธิ์ไหมคะคนจนเราประสิทธิ์ไหมคะมีอะไรทำไหมคะ ป่านนี้ยังไม่มี แต่ไม่หายนะคะแต่ไม่หายนะคะ แต่ไม่หายนะคะ ยังไม่มี เฮ้ยทับซ้ำกับน้องเขาทำไมอ่ะ เปลือง บางคนถามนะว่าเฮ้ยทำไมพี่นายทำไวจัง คือความสามารถค่ะ ซีนี่ไม่ได้ทำซีนี่ไม่ผิด ซีนี่ไม่ได้ทำซีนี่ไม่ได้ผิด ตอแหลโรคจิตไม่ผิดยังไงต้องผิดอะไรค่ะ จนได้
ใครปวดท้องเนี่ย
ก็ปกติ ปกติก็เปิดปะ
ไม่ปิดเลย
ปิดเพื่อ
ก็เนี่ยหนาวอ่ะ
หนาวเพื่อ อ้าว โอเค ไม่พอ เราก็มาตัดกันค่ะ เดี๋ยวตัดนิ้วน้องก่อน ตัดมือน้องก่อนนะ ตัดทั้งสองอันนะคะ
อืม ตัดเองได้ด้วยเหรอ
ก็ปกติอะ
อืมทำไมตัดเองได้ ตัดเองไม่ได้
อ่าได้อะไร
อืม
สวัสดีค่ะ ยัง ยังไม่หมด
อืม อืม อืม
จิ๊กกู
เมื่อไหร่แม่จะลงมาเนี่ย
จิ๊กกูจิ๊กกู
ง่วงแล้วเนี่ย นั่นแหละแม่เธอลงมาเนี่ย
รอไม่เป็นหรือ
ร้อน
ฮาร็อก
เนี่ย
เราก็จะ
ไฟ
จิกาบู จิกา บู จิกาบูจิกาบิวจิกาบูบู เดี๋ยวเราเอาขยะไปทิ้งก่อนนะคะ มาทุกคนมาแล้ว ไปเดี๋ยวเราเอาไปเอาส่วนนี้ไปประกอบกัน อยู่ดิ โอเคได้มาแล้ว เราจะใช้กาวทำ เปิดกาวก่อน เดี๋ยวเปิดแป๊บนะ เออเออเออ แล้วก็ใช้กาวป้ายลงไป ป้ายให้มันเยอะที่สุด แล้วก็เอามาจิ้มฟันมาหนึ่งอัน เดี๋ยวทำอะไรให้ดูนะ ก็คือ เอากาวเนี่ย ป้ายไปตรงนี้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ป้ายไป ป้ายไปตรงนี้เลยให้เป็นก้อนเลย ให้เป็นก้อนนะแก เฮ้อ โอ้โหย โอ้ยกาวหนึบมาก อุ้ย ได้แล้วนุชข้างหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยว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 เอากรรไกรไขผ้าไหมไว้ก่อน กรรไกรไขผ้าไหมของหนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไขผ้าไหมไขกรรไกร มา แปะเข้าไป ให้น้องเซ็ตตัว แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มได้ แล้วก็ เอาไม้จิ้มฟันเจาะรูตรงกลางนะคะ พอเจาะรูเสร็จก็ปิด ปิดนะคะ แล้วก็ฮัลโหลได้แล้ว ติดกาวให้หนึบเลย เราว่าน้องยังไม่หนึบพอ ขั้นตอนนี้อาจจะยากนิดนึง ให้พ่อแม่ช่วยได้ ไอ้ เฮ้ย อึบ ได้ ว้าย เนี่ยแล้วเราก็เอามาป้ายตรงเนี้ย ป้ายให้เป็นก้อนนะคะ แล้วเราก็ แปะน้องเข้าไป เฮ้ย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  แล้วก็ เอาไม้จิ้มฟันมา เจอต้องเก้าเจอต้องเก้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วเราก็ แปะน้องเข้าไปแปะแปะเออ <laughs>
มาเร็วมา ไม่มีกินอะไรใช่ไหม ใช่
ได้ไปแล้วข้างหนึ่งอีกข้าง
สองพันเหรอ ไปถามตรงไหนมา
ใช่ใช่ อืม
เหรอโอ้ยสองพันจิ๊บจิ๊บ
กาวไม่ออก
เอากินอะไรอีกอะ
ใช่ใช่ใช่
มึงเอาโคเวอะสรุป อืม อ่ะแล้วทุกวันนี้กินไงอ่ะ
แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะเอากาว แงะมา
อ้าวพี่ไก่ซื้อกินอย่างอื่นยังไม่เห็นเปลืองเลย
โอเค แล้วก็เอามาแปะตรงกระดาษ
สร้างความร้าวฉาน
ฮือฮือฮือโอ้
เออครูนี่แม่งสงสารทนายแก้วเลย
ตัวไปเลยตัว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 
โดนเด็กหลอกซะงั้น เออแต่ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยทำอะไรน่ะ
โอ้ย
สาร
ไม่ใช่
อืม เอาเอาไปก่อน
แล้วก็
มันใส่ได้แค่ไหน
เฮ้ย เฮ้ย เออเออ
เออคือมันตั้งแต่เดือนไอ้นี่แล้วอ่ะ
แม่ ทำไปไหน แม่ทำให้
เออ
อ่ะ
หน่อย
นั่นเนี่ย
อืม
มีไส้หลุดลงมานุช
อืม
โอ้ย
ใช่ใช่ดูใน
มีชุดยาวอ่ะ ชุดชุด
อืม
ชุด ฉันไม่ได้ ได้ชิสและเป็นอะไร
เออเสีย ต้องเสียงานเลยแม่งน่าสงสารลาออกจากทนายเลย
แม่ วันนี้
เฮ้ยแล้วนี่ใครฉีด เออ น่ารักดีมันก็ศัลยกรรมเนาะ แต่นะ
เล็ก
แต่น้อยกว่าปุยฝ้ายนะปุยฝ้ายที่เคยมาเอาผลกระแสโคตรน่ารักเลยคนนั้นนะ มึงไปไปเปิดดูดิปุยฝ้ายโหนกระแสแบบคือยังสวยสวยกว่าคนนี้อีกอ่ะ
ใส่ ใส่ ว้
อืม อืม กูสงสารทนายไม่ใช่หรอกกูชอบเขาไงเขาน่ารักดี
ว้าว
แต่พี่หนุ่มเขาก็แซวอยู่บ่อย
ว้าว ทู
ๆอืม อืมไม่ดูเขาไม่นักเลงไม่อะไรไง ไม่เหมือนไอ้พวกทนาย ไพศาลทนายปากหมาเออ ก็ใช่ไง มันบอกว่าไม่รับคำขอโทษรับเป็นเงิน เออ
기다리
อืมมันก็ยังมีพูดงานกันต่ออยู่
ท่านี้มันก็ กล่าวให้
อืม
อึ๊บ เฮือ เฮือเฮือ
ใช่
ฮัลโหล
อืม โอ้ยเหนื่อย เฮ้ยรถไม่อยู่ไม่ได้ไปไหนเลยเอง
เออ
ปกติพาลูกไปนู่นนี่นั่น ไอ้กูอ่ะเมื่อวานเมื่อวานเจอมันที่ตลาดอยู่ เจอมันแป๊บหนึ่ง ไม่กูพาลูกกินมันไม่ค่อยกินอะมันใจจดใจจ่อจะเอาของเล่นกันอย่างเดียวเลย กูไปนั่งกินยำวุ้นเส้น แต่กูมันมาที่หลังมันมาเจอกูแป๊บเดียวแล้วมันก็ฝากเอกสารไปให้นั่นเลย เออมันมาหกโมงกว่าแล้วแล้วกูเดินได้สักพักหนึ่งแล้วไงลูกมันอยากกลับกันแล้วไง
อ๋อ ลูกมันอยากกลับแล้วคือลูกเรา
ลูกลูกกูลูกกู มันได้ของเล่นกันแล้วเด็กกับน้องมันเดินได้ไม่นานหรอกมันได้ของเล่นกันแล้วมันก็เมื่อยแล้วไง
เออ แล้วของอะไรให้นั่นเล็กวะ
ไอเอกสารเลือกตั้งนั่นแหละแล้วก็ กูก็ซื้อไอ้นี่ไปให้เขา อะไรนะขนุนใส่ใส่ข้าวเหนียวอ่ะ
อืมอืมอืม
หาซื้อข้าวเหนียวไอ้มะม่วงไม่เจอไม่มี เดี๋ยวสิ
เออเออ โอเค เดี๋ยวกูพาลูกอาบน้ำก่อน
โอ้ยไม่อาบน้ำอีกเหรอ
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย